ศูนย์สำรวจความคิดเห็นนิด้าโพลสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เปิดเผยผลสำรวจของประชาชนเรื่องคนที่ใช่พรรคที่ชอบของคนเหนือสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมถึง สอง พฤศจิกายนจากประชาชนที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปและมีสิทธิ์เลือกตั้งในภาคเหนือกระจายทุกระดับการศึกษาอาชีพและรายได้รวมทั้งสิ้น สองพัน หน่วยตัวอย่าง จากการสำรวจเมื่อถามถึงบุคคลที่คนเหนือจะสนับสนุนให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้พบว่าอันดับที่หนึ่งร้อยละ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดศูนย์ ระบุว่าเป็นนางสาวแพทองธาร ชินวัตรพรรคเพื่อไทยเพราะเป็นคนรุ่นใหม่ชื่นชอบพรรคเพื่อไทยนโยบายของพรรคทำได้จริงขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบผลงานของตระกูลชินวัตร อันดับที่สองร้อยละ สิบห้าจุดศูนย์ ระบุว่าเป็นนายพิธา ลิ้มเจริญรัตน์พรรคก้าวไกลเพราะเป็นคนรุ่นใหม่เป็นคนมีวิสัยทัศน์ขณะที่บางส่วนระบุว่าชื่นชอบนโยบายและอุดมการณ์ทางการเมืองของพรรคก้าวไกลอันดับสามร้อยละ สิบสองจุดหกห้า ระบุว่ายังหาคนที่เหมาะสมไม่ได้อันดับสี่ร้อยละ สิบสองจุดห้าศูนย์ ระบุว่าเป็นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเพราะเป็นคนซื่อสัตย์สุจริตทำให้บ้านเมืองเกิดความสงบและต้องการให้บริหารประเทศอย่างต่อเนื่องอันดับที่ห้าร้อยละ หกจุดห้าห้า ระบุว่าเป็นคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์พรรคไทยสร้างไทยเพราะเป็นคนมีประสบการณ์ด้านการบริหารชื่นชอบนโยบายของพรรคขณะที่บางส่วนระบุว่าต้องการเปิดโอกาสให้ผู้หญิงเข้ามาบริหารประเทศ อันดับที่หกร้อยละ หกจุดสองศูนย์ ระบุว่าเป็นพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทพรรคเสรีรวมไทยเพราะเป็นคนตรงไปตรงมามีความซื่อสัตย์สุจริตและชื่นชอบวิธีการทำงานอันดับที่เจ็ดร้อยละ สามจุดแปดห้า ระบุว่าเป็นนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วพรรคเพื่อไทยเพราะเป็นคนที่พูดจริงทำจริงมีประสบการณ์ด้านการบริหารและชื่นชอบพรรคเพื่อไทยอันดับที่แปดร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ ระบุว่าเป็นนายกรจาติกวณิชพรรคชาติพัฒนากล้าเพราะเป็นคนมีความรู้มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและมีประสบการณ์ด้านการบริหารอันดับที่เก้าร้อยละ สองจุดศูนย์ ระบุว่าเป็นนายอนุทินชาญวีรกูลพรรคภูมิใจไทยเพราะเป็นคนพูดจริงทำจริงและชื่นชอบนโยบายของพรรคภูมิใจไทยอันดับที่สิบร้อยละ หนึ่งจุดแปดห้า ระบุว่าไม่ตอบและไม่สนใจ อันดับที่สิบเอ็ดร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ระบุว่าเป็นนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์พรรคประชาธิปัตย์เพราะมีประสบการณ์ด้านการบริหารชื่นชอบผลงานที่ผ่านมาและชื่นชอบพรรคประชาธิปัตย์อันดับที่สิบสองร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ระบุว่าเป็นนายสมคิดจาตุศรีพิทักษ์พรรคสร้างอนาคตไทยเพราะเป็นคนมีความรู้มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจขณะที่บางส่วนระบุว่าเป็นผู้มีประสบการณ์ด้านการบริหาร นอกจากนี้ร้อยละ สามจุดศูนย์ห้า ระบุอื่นๆได้แก่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณพรรคพลังประชารัฐนายชัชชาติสิทธิพันธ์นางสาวกัญจนาศิลปอาชาพรรคชาติไทยพัฒนานายมิ่งขวัญแสงสุวรรณนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคประชาธิปัตย์นายมงคลกิจสุขสินธรานนท์พรรคไทยศรีวิไล นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมพรรคไทยภักดี นายเศรษฐาทวีสิน นายเทวัญลิปตพัลลภพรรคชาติพัฒนากล้า นายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค พรรครวมไทยสร้างชาติ และนายชวนหลีกภัยพรรคประชาธิปัตย์ สำหรับพรรคการเมืองที่คนเหนือมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบแบ่งเขตในวันนี้พบว่าอันดับที่หนึ่งร้อยละ สี่สิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทย อันดับสองร้อยละ สิบหกจุดสี่ศูนย์ ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกล อันดับสามร้อยละ สิบจุดสี่ศูนย์ ระบุว่ายังไม่ตัดสินใจ อันดับสี่ร้อยละ แปดจุดศูนย์ห้า ระบุว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐ อันดับห้าร้อยละ ห้าจุดสี่ห้า ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ อันดับหกร้อยละ สองจุดห้าศูนย์ ระบุว่าเป็นพรรคเสรีรวมไทย อันดับเจ็ดร้อยละ สองจุดสองศูนย์ ระบุว่าเป็นพรรคภูมิใจไทย อันดับแปดร้อยละ สองจุดศูนย์ห้า ระบุว่าเป็นพรรคไทยสร้างไทย และร้อยละ สี่จุดสองห้า ระบุอื่นๆ ด้านพรรคการเมืองที่คนเหนือมีแนวโน้มจะเลือกให้เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อในวันนี้พบว่าอันดับหนึ่งร้อยละ สี่สิบแปดจุดเจ็ดห้า ระบุว่าเป็นพรรคเพื่อไทย อันดับสองร้อยละ สิบหกจุดหนึ่งห้า ระบุว่าเป็นพรรคก้าวไกล อันดับสามร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้าห้า ระบุว่ายังไม่ตัดสินใจ อันดับสี่ร้อยละ เจ็ดจุดสองศูนย์ ระบุว่าเป็นพรรคพลังประชารัฐ อันดับห้าร้อยละ สี่จุดเจ็ดห้า ระบุว่าเป็นพรรคประชาธิปัตย์ อันดับหกร้อยละ สองจุดแปดห้า ระบุว่าเป็นพรรคเสรีรวมไทย อันดับเจ็ดร้อยละ สองจุดสองห้า ระบุว่าเป็นพรรคไทยสร้างไทยอันดับแปดร้อยละ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ระบุว่าเป็นพรรคภูมิใจไทย และร้อยละ สี่จุดหกศูนย์ ได้ระบุอื่นๆ
ดูclip จบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ